อ่ะแล้วก็เราจะมาพูดถึงในเรื่องของตัว เที่ยวเนี่ยคือเราไม่ได้เที่ยวกันมานานแล้วเนาะแล้วในปัจจุบันเนี่ยนอกเหนือจากการเที่ยวในประเทศเที่ยวนอกประเทศ ใช่ไหมเที่ยวในประเทศเที่ยวในจังหวัดตัวเองก่อนแล้วเที่ยวต่างจังหวัด เที่ยวต่างประเทศปัจจุบันจะมีในอนาคตอันใกล้นี้นะครับใกล้มากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใกล้แค่ไหนแล้วเกิดอะไรยังไงบ้าง ในเมื่อมีหน่วยงานหน่วยหนึ่งที่จะคิดสร้างในเรื่องของโรงแรมอวกาศ ก็จะทำให้ความฝันขอ้งคนหลายคนเป็นความจริงแล้วว่าฉันอยากจะไปเที่ยวนอกโลก
โอ
แล้วก็ไปนอนโรงแรมสวยๆ โรงแรมที่แบบมีแรงโน้มถ่วงต่ำ ล่องลอยได้หรืออาจจะใช้ชีวิตได้ปกติในการปรับในเรื่องของแรงแรงโน้มถ่วง โน้มถ่วงเทียมโน้มถ่วง
ใจเย็นใจเย็น
โน้มถ่วงโน้มโน้มถ่วงเทียมแล้วก็ข้างในโรงแรมที่พูดถึงเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ เหมือนเหมือนโรงแรมที่อยู่ในโลกเนี่ยคือมี sport club มีฟิตเนสมีห้องประชุมมี ห้องพักมี entertainment complex มีสวนโอ้เขาดีไซน์ไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราก็จะพูดถึงโรงแรมที่ที่พูดถึงเนี่ยชื่อโรงแรมวอนบวนสเตชันวอนบวนสเตชันนะครับเพราะนั้นเป็นโรงแรมที่พร้อมที่จะเปิดให้บริการอีกภายใน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมครับโรงแรมจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อีกหกปีเพราะนั้น ตามแผนก็เนี่ยประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจะเป็นปีที่เริ่มการวางแผนในการสร้างนะครับและในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะเป็นปีที่เปิดให้บริการเพราะฉะนั้นความหวังของคนชาวมนุษยชาติเนี่ยจะได้มีโอกาสไปเที่ยวนอกโลกแล้วก็ขึ้นยานอวกาศไปแล้วไปเทียบสวยๆ อยู่ที่ประตูเทียบ ยานอวกาศเหมือนเวลาที่เครื่องบินไปจอดใช่ไหมเป็นเกตไปจอดเทียบกับอ่าอ่าแรมหรือว่าประตูที่เราเรียกเรียกเป็นงวงเทียบมาแล้วก็เดินออกไปแต่ขณะเดียวกันนี้คือไปจอดเทียบเสร็จปั๊บแล้วก็เดินเข้าไปโดยส่วนของรูปแบบของโรงแรมเนี่ยจะเป็นคล้ายๆชิงช้าสวรรค์
อืม
นึกออกไหม ชิงช้าสวรรค์เป็นวงกลมแล้วก็มีก้าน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 ออกมาในแต่ละก้านที่เชื่อมเข้าไปก็จะเป็นในแต่ละโมดูล
เป็นวงกลม
อ่าอ่าเหมือนชิงช้าสวรรค์
เนี่ย ในแต่ละโมดูลในในแต่ละโมดูลเนี่ยก็จะมีในเรื่องของพื้นที่ที่เป็น
อ่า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 
ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับห้องพักเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสวนอ่า เป็น park นะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของตัวสระว่ายน้ำเป็นเรื่องของห้องสัมมนาห้องจัดเลี้ยง sport complex หรือไม่เป็น entertainment complex นะครับเยอะแยะไปหมดคือพูดง่ายๆว่าอยู่ในที่เดียว มีความสุข แล้วในห้องพักเองนะเวลาที่เราเข้าเป็นห้องพักแล้วเนี่ยวิวที่มองออกจากนอกหน้าต่างมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวิวที่อุ้ยเราที่รักเราเห็นโลกเราไหมโลกเราอยู่ตรงนั้นอันนี้ดาวศุกร์นะ อันนี้ดาวพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็จะเป็น
อืม
moment อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ที่รักต้นมะพร้าวสวยจังทะเลวันนี้มีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลาง <laughs> เราจะไม่ใช่อารมณ์นี้มันก็จะเป็นอารมณ์อีกแบบที่ว่าเออเธอที่รักที่รักเห็นโลกเราไหมตรงนู้นเห็นกระพริบขึ้นในวงแหวนดาวเสาร์นั่นนะดูสิอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นดูนี่ยานอวกาศนาซากระสวยจะวิ่งชนโรงแรมเราแล้วอย่างเงี้ย
อ่า
นั้นก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่นะสำหรับคนที่ต้องการใช้ชีวิตที่ตื่นเต้นนั้นแสดงว่าในอนาคตอันใกล้นี้ความฝันความเพ้อฝันในจินตนาการต่างๆจะทำให้คนกลายเป็นเป็นให้กลายเป็นจริงได้นะครับสำหรับที่เราดูหนังอวกาศอย่างเช่น Star Wars หรือ Star Trek หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการบินออกไปนอกโลกเนี่ยเราจะได้ไปสัมผัสด้วยตัวตนเองตัวเองแล้วนะครับทีนี้มาดูนะครับราคาห้องพัก ราคาห้องพักนะ
มาดูว่าเราพักได้ไหม
ราคาห้องพัก <laughs> ราคาโรงแรมดังกล่าวก็เปิดจองนะยังไม่ได้สร้างเลยจะเปิดจองแล้วนะเปิดตัวนะครับหนึ่งคืน อ๋อ ราคาเปิดตัวต่อสามคืนห้าล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะครับหรือคิดเป็นเงินประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านบาทหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทต่อสามคืนไหวไหมครับ
โอ้โห อืม
อีกกี่ปีจะเก็บ
คงมีคนไหวอ่ะ
ล้าน <laughs> คนไหวมีแต่เราเนี่ย
<laughs>
คงจะต้องมานั่งเป็นไงบ้างเธอ เรามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ปลอดภัยดีไหมอีกหน่อยคงจะต้องมีการโทรศัพท์นอกโลกเข้ามาในโลกใช่ไหม เออถึงโรงแรมแล้วนะ
อืมใช่
เนี่ยเป็นต้น อืมก็คือสรุปว่าสามคืนเนี่ยตกคืนละประมาณห้าสิบกว่าล้านบาท
สำหรับ
ไม่ธรรมดา
ระดับ ระดับเศรษฐีก็สบาย
ยิ่งกว่า very high end อีกไหมระดับเสี่ยเจริญนะถึงจะไปได้ป่ะ
ใช่
ต้อง
ต้อง
<laughs> ระดับนั้น
ต้อง ต้องติด top top หน่อย
วันนี้คือร้อยห้าสิบหกล้านถ้าคนรวยสักหนึ่งพันล้านนี่คือจิ๊บจิ๊บเนาะ
อืม ใช่
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตไง
เพราะฉะนั้น แล้วก็แล้วก็โรงแรมนี้สามารถรองรับผู้คนได้เท่าไหร่สี่ร้อยคน แล้วก็พื้นที่ที่อยู่อาศัยนี่มีทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับพร้อมแรงโน้มถ่วง เทียม นะครับคือหมายความว่าเข้าแล้วเราไม่ต้องลอยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีการปรับในเรื่องของแรงโน้มถ่วงที่เดินด้วยปกติเหมือนเวลาเราขึ้นเครื่องบินเขาจะมีแรงการปรับในเรื่องของอะไรนะ แรงกดอากาศภายในเครื่องใช่ไหมครับเราจะนั่งสบายอ่าเป็นต้นแล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกนี้มีครบมีเตียงมีฝักบัวมีโถส้วมร้านอาหารบาร์เบียร์แล้วก็รวมไปถึงสปานะครับโลกเรามีอะไร
แรงดันใช่ อืม
โรงแรมนี้ก็จับใส่ไว้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
คือพูดง่ายๆว่าสำหรับคนที่เหลือกินเหลือใช้แล้วอ่ะ ต้องเหลือใช้จริงๆนะ
อืม
ก็เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ในเรื่องของการที่จะไปเปลี่ยนที่นอน
ใช่
แล้วก็ที่รักจ๊ะเห็นโลกเราไหม เมื่อก่อนไม่ต้องมานั่งร้องเพลงเห็นอะไรนะ เวลาร้องเพลงอะไร โอ้นวลละอองน้องจ๊ะ จันไม่มองแล้วจันไม่มองอันนี้
อ๋อ มองเห็นจันทร์มองเห็นจันทร์
อันนี้ก็จะเห็นพระจันทร์ใกล้ขึ้นเราอาจจะร้องเพลงจูบเย้จันทร์ยังใกล้ขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเนาะ
อ่า
เพลงนี้บอกอายุมากเลย
สมวัย
เขาบอกว่าโรงแรมดังกล่าวนี้นะครับ ยังมีในเรื่องของโครงสร้างที่คล้ายๆกับชิงช้าสวรรค์นะครับ หมุนเป็นวงแหวนรอบตัว ใครนึกสภาพชิงช้าสวรรค์ที่พูดถึงไม่ออก นึกถึงนู่นนะครับ ตัว
เอเชียทีค
แบงคอกไอที่เอเชียทีคที่อยู่ริมน้ำ
อืม
อ่า
แนวนั้น นะครับ ก็ ชิงช้าตัวนี้จะเป็นวงแหวนรอบรอบนอก แล้วก็เป็นโครงสร้างหลักของสถานี ซึ่งที่ซึ่งสถานีตัวนี้จะติดตั้งในเรื่องของโซลาร์เซลล์ระบบหม้อน้ำ แล้วก็ระบบขนส่งเพื่อรองรับแขกไปส่วนต่างๆ คือพูดง่ายๆไม่ต้องเดิน ก็จะมีระบบที่เป็นตัวเครื่องคล้ายๆคล้ายๆรถกอล์ฟเนาะแต่จะเป็นระบบที่มันเป็นอะไรที่ทันสมัยขึ้น ไม่ต้องเดิน เพราะฉะนั้นเรียกปั๊บเดี๋ยวรถมารับก็จะพาไปสู่ในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในโรงแรมนะครับ แล้วก็ตัวโรงแรมเนี่ยจะหมุนเคลื่อนที่ทุกๆเก้าสิบนาที เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าคุณจะเห็นวิวเดิม เห็นโลกอย่างเดียวอาจจะได้เห็นพระจันทร์เห็น ดาวอังคารเดี๋ยวจะเผลอๆเห็น ยู เอฟ โอ บินโฉบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วก็เขาบอกว่าหากเดินทางมาคนเดียวหรือมาเป็นคู่ก็มีห้องพักแบบสวีทเปิดตัวให้จองสามรูปแบบนะครับ หรือแบบจะพักรายเดือนก็ได้แบบพื้นที่สามสิบตารางเมตร พร้อมห้องน้ำส่วนตัวสำหรับนอนสองคน แค่สามแค่สามวันนี่ก็ <laughs> ห้าสิบหกล้าน พักหนึ่งเดือนนี่
<laughs>
เอาเถอะ ก็
อยากคำนวณเลย
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับผู้ที่ที่พอมีไม่ใช่พอมีสำหรับผู้ที่มีเยอะๆ
ต้องมีมาก
เนาะ ก็ซื้อประสบการณ์ในเรื่องของการเปลี่ยนที่นอน การเปลี่ยนที่อยู่นะครับ โปรเจกต์นี้นะครับจะเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วก็จะเริ่มเปิดให้มนุษย์โลกเราขึ้นไปเยือน แล้วก็พักอาศัยในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นนับจากปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมครับ ก็อีกประมาณ หก ปี โรงแรมแห่งนี้จะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับ จะเป็นอย่างไร
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ก็รอผู้ที่จะไปใช้บริการมาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับ
พวกเราก็เก็บตังค์กันต่อไปเนาะ
เดี๋ยวคนต่อไปก็ไม่รู้ชาติไหนเราจะได้ไป